ถ้าเป็นปริทัยหัคคี ไฟกระตุ้นหัวใจนะไฟที่ทำให้เกิดการระส่ำระสายเนี่ยนะไฟตัวนี้นะครับผมว่าถ้ามันกำเริบเนี่ยนะครับคือเราต้องยอมรับว่าจริงๆเนี่ย ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะพูดแต่เรื่องของดวงใจคือหัวใจมีกล้ามเนื้อหัวใจมีจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจมีผนังหัวใจมีระบบต่างๆมีเลือดไหลเวียนฮะแต่ในทางการแพทย์แผนไทยบอกว่าที่หัวใจเนี่ยมันจะมีที่อยู่ของจิตที่อยู่ของวิญญาณขันธ์ ซึ่งตรงนี้พอมันถูกไฟกระตุ้นมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิด อาการ ร้อนได้ทั้งร้อนใจ คือร้อนข้างใน แล้วอาจจะทำให้ร้อนรุ่มออกมารู้สึกเหมือนมันร้อนเหมือนเวลาเราโกรธรู้สึกเราร้อน นะพลุ่งพล่านใช่ไหมครับแล้วบางทีมันอาจจะกระตุ้นไปจนถึงอาจจะทำให้เกิดตัวร้อนจัดด้วยก็ได้นะอันนี้ก็เป็นผลจากปริทัยหัคคีได้แต่ถ้ามันหย่อนนะอาจจะมือเย็นเท้าเย็นตัวเย็นได้เช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมันจะไปกระทบต่อการทำงานของหัวใจเพราะว่าปริทัยหัคคีเนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าหัวใจมันทำงานได้ ทำให้เกิดพลังในการหดคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจที่เรียกว่าเกิด ธาตุลมนะธาตุลมที่เกิดจากหดคลายตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยตรงนี้เราก็ เรียกว่าเป็นอังคะมังคานุสาริวตานะแต่เราไม่ได้พูดถึงธาตุลมเราพูดถึงธาตุไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันอาจจะกระทบต่อการเต้นของหัวใจด้วยปริทัยหัคคีกำเริบหัวใจก็อาจจะเต้นเร็วเต้นแรงเต้นไว แต่ถ้ามันหย่อนมันหัวใจก็จะเต้นเบาเต้นช้าลง ก็แล้วแต่ปัจจัยที่มากระตุ้น แต่ถ้าปริทัยหัคคีมันพิการนะครับ มันก็ตัวเย็นเหมือนกัน ก็ทำไม เวลาคน ตกใจอะตกใจมือเท้าเย็นเลยไหม นะคนจะเป็นลมตกใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยนั่นแหละครับเห็นไหมก็เกิดจากจิตใจมันก็ตัวเย็นรู้สึกตัวเย็นไปหมดนะเพราะจริงๆแล้วถ้าอธิบายในทางวิทยาศาสตร์มันอาจจะเกิดจากกลไกของระบบประสาทอัตโนมัติแล้วทำให้เกิดการขยายของเส้นเลือดหรืออะไรต่างๆทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีทำให้ตัวเย็นมือเท้าเย็นก็ได้นะครับแต่จริงๆรู้สึกว่าจริงๆเหมือนตัวเองอ่ะ เขาเรียกว่าตัวเย็นแต่ภายในร้อน รู้สึกมันมันตัวเย็นคือมันคนมันร้อนรุ่มหรือคนที่มันรู้สึกตกใจใจสั่นแล้วว่าทำไมเฮ้ยมือเท้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วบางคนก็อาจจะเป็น เหงื่อตกเป็นเม็ดเป้งๆเลยเม็ดใหญ่ๆภาษาแพทย์แผนไทยภาษาที่ก็บันทึกไว้ก็บอกเป็นเหงื่อตกดังเม็ดข้าวโพดนะเห็นภาพชัดเลยนะเหงื่อตกดังเม็ดข้าวโพดนะอันนี้ก็เป็นปริทัยหัคคี